โอ้ย โอ้ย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 
พ่อเสือนี่รถอะไร
โอ้ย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 
ของมันต้องมีเสื้อผ้าประบานสั่งเลย ของมันต้องมีเสื้อผ้าประบานสั่งเลย
ระทึกระทึกระทึก ระทึกระทึก เฮ้ยอุ้ย นาทีระทึก เฮ้ย อุ้ยใครเนี่ยมาใหม่ โอ้โห มาใหม่ครับพี่น้อง ทำตั้งแต่เช้าจนเย็น เฮ้ย
ไอ้แซม
นาทีระทึกลูก มาแล้วพี่แซมมาแล้วพี่แซมมาดูแล้วใครเนี่ย มาเก็บขี้เรา พี่แซมมาดูแล้วครับ อย่าไปไก่แซมเด้อยินบออย่าไปไก่แซมได้ไอแซมอันตรายลูกโอเคปะ
ไอ้แซมเป็นอะไร
ไอแซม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 อ่าบ้าไอแซมบ้า
แต่ว่าทำเข้าใกล้ห้ามให้คนไปเหรอ
แมนห้ามเข้าไก่ไอแซม ไอแซมบ้า มา
แต่ว่าทำข้า ทำเข้าใกล้ยาโอ๊กน่ะ
เออ
มันไม่แซมอ่ะ
เออห้าม ห้ามเข้าไก่เด้อ
ทำเข้าใกล้มันบ้า
เอออย่าไปไก่อย่าไปไก่แซมเด้อ
ไอแซมมันบ้า
เออ พี่แซมกำลังบ้าพี่แซมพี่แซมกำลังแบบปวดหัว
กูพ่อดู
เออ สวยสวยสวย ขาดนี่ก็ยาว
ไหน
นี่เดี๋ยวขาดนี่เห็นบ่เห็นขาดบ่ อุ้ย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 ตกใจหมดเลย
อะไรพ่อ
ฮะ
อะไร
ไอแซมเฮ็ดเฮ็ดใส่พออาร์ต
ที่พักเพราะเวลาเสียงดังจะจะเข้าหา
เฮ็ดอะไร
ไม่ครับคนแปลกหน้าครับ เออหูยี่กว่าตกมันนั่นน่ะเก่งเหรอวะ
ที่ช้างกิน
เออช้างเก่ง
แต่ว่าช้างซ้ำๆมันมีงวงออกมา
เออมีม่วงออกมา มาแล้วครับพี่แซม มาลองของพ่ออาร์ตแล้ว มา survey นะเมื่อกี้ทำใส่ไปหนึ่งช็อต เมื่อกี้ทำทำใส่พ่ออาร์ตไป หนึ่งช็อตโอ้สงสัยนี่เขาไม่ชอบคนชื่ออาร์ตด้วยเปล่า <laughs> ชื่อเหมือนกันเลย
ไลฟ์ใหม่ดีกว่าไม่ชวนรับชมใหม่ได้นะครับ สวัสดีครับ
ควานใหม่ก็ชื่ออาร์ตนะฮะ เอฟ ซี มาก็ชื่ออาร์ตเหมือนกันนะฮะ ดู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 สายตา
อาร์ตกำลังมีแฟนครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตะเรื่องเตะ
เฮ้ย
พี่แซมทำอะไร
พ่ออาร์ตพยายามหานาทีระทึกให้เราอยู่
ตกใจวะ
ดูสายตาเหลือก เหลือกมอง
อะไร
ถุงมือลูก
ทำมือทำอะไร
เออถูมือทำอะไร
มึงเก็บสีสร้างลูก
เออ
พ่อเสือนี่รถอะไร
โอ้ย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 
พ่อเสือนี่รถอะไร
โอ้ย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 
เตะ
โอ้ย เอาจริงเอาจริงเอาจริง
ชอบชอบเลย
เฮ้ย
เตะจริงเตะจริง
พ่ออาร์ตหา หาหัวข้อคลิปให้ผมแล้ว โอ้คลิปนี้นี่คนดูเป็นแสนแน่นอน ขวานใหม่เข้าทาง
ครับครับ
ว้า วไอ้เต้นเป็นชุด
สั่งถ้าสั่งได้สั่งได้อยู่
พี่จ๋าบอกสวย
สั่งสั่งรับฟัง
สั่งฟังครับแต่ว่าเข้าใกล้นี่ ไม่ได้เลย
ไม่ได้
นุ่โอเค
แต่ถ้าพ่ออาร์ตมาแบบเฉยๆเป็นแขกเนี่ยไม่ทำอะไรนะแต่พอเราจับคาดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบเลย
ว้าวว้าว ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมามาหมดออกมามานี่มานี่มานี่ มายืนนี่มายืนนี่
เข้าเลยเข้าเลย
มดนะ
มายืนนี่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 ยืนนี่นี่นี่ยืนนี่ยืนน้ำเสายืนน้ำเสา โอ้ไปโอ้
ดังเลยดัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตายทำอะไร
เออ เฮ้ย
ตังมีอะไรงา
เออ
กว่าที่ไม่ได้เลยเนาะ
ตังมีอะไรงา ตังมีอะไรงา ตังอะไรงา
ไม่เอาแซมไม่เอาแซมลูก กว่ากว่าที่ตามเลย
ตังมีอะไรงา
ก่อน ไม่ถ้าถ้าไปในที่ที่เขาแบบ
พ่อ
โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไอ้ตรงนี้น่าสนดี
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตรงนี้สะดุ้ง
ตัวนี้ทำอะไร
ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้สะดุ้ง เดี๋ยวไงเดี๋ยวงานเนี่ย ไอ้ไอ้เมื่อกี้สะดุ้งมันดิบแบบดิบ
ดีดดีดหญ้า
ดิบดิบดิบไม่ใช่ดิบยากเตะขาด้วยขาเตะด้วย
โยนโยนหญ้าใส่
ขาเตะด้วย
ของแท้ของแท้
ครับ ครับ
โยนโยนไปข้างหลังคุณพ่อโยนไปข้างหลัง โยนไปตัวมัดขาข้างหลังครับ เออเขาถอยออกไป ก็ เป็นประสบการณ์นะฮะแต่ส่วนมากแล้วเขาก็ไม่ให้แขกเข้านะพี่ <laughs> อันนี้เป็น วี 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 ไอ พี พี่น้อง
ถ้ามีงานอะไรพ่อ
ครับได้ประสบการณ์ ได้ประสบการณ์
ถ้า ถ้ามีงานอะไร
แต่ก่อนนี่เขาจะมีฝรั่ง
ถ้ามี พ่อ
ช้างกินหญ้าเขาจะมีฝรั่งติดต่อเข้ามา
จ้า
เสร็จแล้วเขาจะมาถ่าย
พ่อ ช้างมีงา พูดแล้วพี่ไม่ใช่
ปูนนี่แสดงว่าแสดงว่าเสานี่กระแทกใช่ไหม
เมื่อกี้พูดไปแล้ว
อะไรนะฮะ
กระแทกจนเลยร้าวใช่ไหม
มันโดนหนูแล้ว
อะไรแล้วครับ
ปูนอ่ะ
ปูนมันเอ็น
ตัวหนูโดนน้องหมูแล้ว
เขา เขาก็กระแทกกันแหละครับ
เจ็บ
เขาแบบดันให้น้ำ
มันเอ็นปูนมันเอ็นครับ
น้ำมัน น้ำมันมันออก
มันเจ็บเหมือนแบบนี้
ก็ดันดันเนี่ย
ครับดันให้
พอพอมันเอ็นปุ๊บเราก็เลยเอาปูนมาโอบ
แล้วหนูก็เจ็บเลย
ปูนก็เลยเอ็น
แต่
มันไม่ให้โอ๊กินนมหนูแล้วนมหมู
โอบแบบเอ็นอ่ะ
จะเถียงกันจะเถียงกัน
เมื่อกี้อมผมไม่ทำแบบนี้
โอ้โหอบจะทำให้ได้ยังลูก
โอ๊บทำแบบนี้
มาดูครับมาดูครับมาดูนาทีระทึก นะครับพ่ออาร์ตเป็นเขาเรียกว่าเป็นม้าล่อครับ มานี่มานี่มายืดนี่มายืดนี่หมดหมดหมด โอ้ยโอ้ย ได้ประสบการณ์ครับทั้งขายผลไม้ ทั้งเลี้ยงช้างธรรมดาแล้วก็ช้างตกมันนะพี่นะ
ขายซื้อ
เอาทั้งขายทั้งซื้อแล้วก็
เออ
เป็นทั้งช้างตกมันเลี้ยงช้างตกมันด้วยครับผมไม่ธรรมดา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
มันนึกมันมันมันนึกว่าจับหอกนะ
ฮะ
นึกว่าจับหอกกันนี่
ไม่ใช่ ปิ้ว
ก็พี่บอกพี่อยากได้เฉยออก ไม่ ก็จะทำนี้
อู้ดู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 
แม่
ยังจะมาอีกนี้นะ
จะมา
ไม่รักกบนะ
ยังจะมาอีกนะ
จะมา
แม่บอกว่าไม่รักกบแล้ว
แล้วขนาดไปทางนู้นแล้วยังมาอีก
ขนาดได้ของกินแล้ว
หาทาง
แค่เวียงตัวเฉย
มันตกมัน ไม่
อ๋อถีระทึก
มันมี มันมีหนามนะอบน่ะไม่มันถีบให้มันถีบไปอบเลย
เออเห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้ช้างทำใส่เนี่ยเห็นไหม อันตรายนะลูกอย่ามาเข้าใกล้พี่แซมนะ นาทีระทึก ถอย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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถอยถอยแซมมาแล้ว
แฟนอยู่
เนี่ยเนี่ยอย่างอย่างเนี้ยอย่างเนี้ย ก็เข้าเข้าอย่างเงี้ยเราเราเราไม่มีแบบทำแบบเหล็กสอดสักอันหนึ่งแบบไม่เขายกขากันไว้ไม่มีทำได้ไหม
สอนไม่ทันครับ
ไม่ทันครับ
ฮะ
ข้อ
ไม่รู้จะสอนทำไมหมายหมายถึงว่าตอนตกมันนะครับ
ข้อมันสั้นครับผม
ไม่ใช่ทำสอดไว้
ถอยมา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 
ทำสอดลักษณะเนี้ยให้ให้เขาอยู่ตอนที่เราทำอย่างเงี้ย
ไม่ทันครับผม
โอ้ย
ไม่ทัน
เดี๋ยว
ไม่ทันมันสั้นคิดคิดช้าไป แล้วมันก็ดิ้นแรง หมายถึงว่าถ้าปกติเราเก็บทุกวันจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ยาก
หมาไม่ให้ไปเทโชยโอเดี๋ยวพี่ไม่ให้โอไปทะเล
แต่การที่เราเก็บ
ไม่ให้ไปทะเล
อย่าไปจับของพ่อเสือมันสิล้ม อย่าตีกัน
เอียงสองคนนี่เอ้ยเราลบ
มาตามพ่อมา
เมื่อกี้โอทำแบบนี้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาดิมาดิมาดิบัวมาดิเร็วมาดิ
แล้ว ได้แล้วบอกมา
มีครอบครัว เรียกว่าเจ็บ
ฉันทำอะไร อืม
มานี่มานี่สร้างสร้างสร้าง
อืมอืม
สร้างสร้างน้องสร้างน้องสร้างสร้างมาสร้างมา ปะตองเพชรปะตองเพชรสร้างมา
ให้ให้ฉันมาทำโอไปเลย
<laughs> โอ้ยคือโหดแต่ว่าเออลูก คือโหดแท้
No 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 ไม่ อัน no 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 ไม่
No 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 ไม่ นี่
เออ มานี่มานี่มานี่สร้างนั่นน่ะ
ฉันมีอะไรข้างใน
ช้างมีงา
ฉันมีอะไรจมูก
เออช้างมีดัง